เจ็ดงวด ยาวเลยไม่ต้องกลับ
ยังไม่เคยให้บนนะ
อ๋อ
ไม่เคยให้เลขบน
อ๋อไม่เคยให้
เกิดอะไรขึ้นคะทุกคนที่หลักกิโลกลางดึกนะคะทุกท่าน มาไหว้หลักกิโลนะถึงกับ หงายหลังเลยนะฮะ
เมื่อกี้ก็นั่งคุยกันอยู่เนาะ
หมอแมวนะคะ อาจจะ
ก็เลยบอก หมอแมวว่า ลองมาสื่อกับ
อ่ะลุกนั่งลุกนั่ง
ตากับยายดูว่าจะลงได้ประมาณตอนไหน
คุย เรียบร้อยกัน
อยู่ๆนะฮะหมอแมวเดินมาก็
อ่าลุกนั่งให้คุยกันคุยกัน
ล้มลงตรงนี้เลย
อืม
หยิบกล้องกันไม่ทันเลยนะทุกคน
นึกตกใจหมดนึกว่าใครเป็นอะไร
ไหนเสื้ออยู่ตรงไหนเขาเสื้อผืนดิ
เสื้อกะว่าจะมาสื่อ
อืมให้
นี่จะพ่อเขาใหญ่นะติดตามมันมา
เฉยๆนะ อ๋อเจ้าพ่อเขาใหญ่ติดตามแม่แมวมา
อืม
เอานั่งบนเสื่อก่อนครับนั่งบนเสื่อก่อน
อืม นี่ยังไม่ได้เปลี่ยนชุดเลยนะคะ
ใช่
มันไม่ให้พาเข้ามาให้เดินวนอยู่อย่างนู้นเลย
เปิดแล้วบอกมาด้วยเดี๋ยวไม่พาเข้ามาตรงนี้เนาะ
จะให้มันขอหวย ตา ยาย
นี่คือเจ้าพ่อเขาใหญ่ใช่ไหมครับ
ใช่ตามมา
อ๋อตามหมอแมวมา
จะมาเปิดที่นี่ น้อยอ่ะที่ว่าจะให้เจ็ดงวดอ่ะ
อ๋อกุมารที่เคยให้เจ็ดงวดเนาะ
ตั้งต้นใหม่จะให้ตั้งแต่งวดนี้เจ็ดงวดแล้วก็จะไปเรียนไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับเลย โอเค
นม
เอานมมาให้เด็กน้อยพ่อจ๋า พ่อจ๋าหนูมาแล้ว พ่อชวนหนูมาแล้วให้พาก็หาตาครับ
จ้า
เดี๋ยวหนูจะให้พ่อจิตงวด
จ้า
แล้วก็หลวงพ่อจะให้สิบงวดแม่ถูกมาแล้วห้างวดผิดงวด ที่แล้วครับ ผิดงวดเดียวแล้วน้อยพ่อไปซื้อกางเกงให้หนูใส่แล้วตอนแรกกระเจียวหนูนิดเดียวครับ
อื
ไม่มีกางเกงนุ่งครับ
ม อ๋อนี่คือ
โอ้เยอะจังเลย ของที่ช่วยด้วยนะเลย พ่อครับของที่ช่วยหนึ่งสี่หกแปดศูนย์
อืม หนึ่งสี่หกแปดศูนย์สอง
สอง เจ็ด สอง
เอา
เจ็ด เจ็ดสองสองเก้า
เขาไปเรียนมาตอน
อ๋อ
อ่ากำลังไปเรียนไปเรียนไปเรียนแต่นับเลขไม่ถูก
อ๋อ
บอกเลขเฉยๆเนาะ
อ๋อ
ครับนับเลขไม่
ไม่ใช่ พ่อนี่น่างู สองเจ็ด สองเจ็ด เจ็ด
โอ้โหตรงหลัก
สอง
อ๋อสองเจ็ดสองเจ็ดเจ็ดสอง
กิโลเลยนะทุกคน สองเจ็ด
กองกันกองกันกองเก้ากองกันกองกัน
อ๋อ สองเก้าไว้
ตรงกันตรงกัน
สองเก้ากันสองเก้า
กันสองเก้า
อ่า
สองเจ็ด กันสองเก้า
สองเจ็ดเจ็ดสอง
สองเจ็ดเจ็ดสอง
สองเจ็ดเจ็ด
หลอกไว้ก่อนนะ
สองเจ็ด ฮะ
อ๋อหลอกไว้ก่อนใช่ไหม
หลอกไปก่อนหลอกไปก่อน
ไม่หลอกแล้วเจ็ดสองเจ็ดสองเจ็ดสองล่างตัวเดียวครับ
อ
สองเจ็ดเจ็ด
ืม
เจ็ดสองเจ็ดสองเจ็ดสองตัวเดียว
สองตัวเดียว หลักกิโลเลยนะครับ
โอ้ยครับ เดี๋ยวขอปู่ดีกว่า
อืม
ชี้ไปที่หลักกิโล
อืมทำงาน
หลอกเขาไหมล่ะ
หลอกเขา
ไม่หลอก
หลอกแน่นอนเลย อืม
ตัวหน้ามันไปอยู่ข้างหลังครับ
อืม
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 ตัวหน้าอยู่ข้างหลังเจ็ดสองใช่ไหม
อืมสองเจ็ด
ตัวหน้าไปอยู่ข้างหลัง
มีไหม
ไม่เชื่อต้องเขียนให้ดู
เดี๋ยวก่อนครับ ถ้าหนูเขียนหนังสือไม่เป็นนี่ก็เจอ
ชูชูมือได้ด้วย ชูมือชูมือเอา
ชูชูมือ
พ่อ
ชูมือค่ะ
สวย
เขียนเขียนได้เรียนมาแล้ว
หนูยังไม่ได้เรียนเลย
อ๋อไปเรียนมา
ตายายจะว่าไหมเนาะ
แต่ยังไม่เคยให้บนนะ
อ๋อ
ไม่เคยให้เลขบน
อ๋อไม่เคยให้เลข
อ๋อล่าง
อืม
บน
เน้นล่างใช่ไหมครับ
กัน
ถ้าให้นี่ไม่เคยให้บนค่ะ
หนูกันหลอกไว้ค่ะนี่นะครับได้นะ
เน้นล่าง
ได้
เน้นล่าง
เขาไม่ตีหนูนะ
ไม่ตีแล้ว
<laughs> เขาไม่ตี
ตานั้นแล้ว
กุมารน้อยๆนะคะกุมารน้อย
บอกตาไว้แล้ว
ขอเม็ดเดียวเน้นๆเลยครับ
ๆช่วยร่างทรงแม่แมวนะคะเนาะ
ยิ้ม
หนูให้มาตั้งเยอะแล้วลูดเลยไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับ
อืมตรงตรงไม่ต้องกลับ
ครับพ่อก็บอกพ่อแทงพ่อแทงเอาเงินจากกระสอบพ่อก็ไปเขย่ากลุ้มกลุ้ม
ไม่ต้องตัด
ไปเล่นกับไฮโลกันครับ หนูบอกไม่ต้องเอาหรอกไปเล่นไฮโลก็จะ เขียนให้เขาเลยนะครับพ่อครับ
เขียนเลยเขียนเลย
ช่วยหนูเขียนช่วยแล้ว
ล่าง
ลาว
มันเป็นลาวแล้วนะ
ล่าง
อ้าว
ล่างเออ
ลาว
อืม
เออ
หึ
อ๋อล่าง
ล่าง
อืม
สองเจ็ด
เจ็ดสอง
เจ็ด
ล่างเจ็ด
กัน
สอง
สอง
เลยนะ
กันไว้กันไว้
กันหลอกไว้
กันหลอก
กันหลอกไว้
เก้าสอง
เก้าสอง
กันหลอกไว้
อืม
โอ้ โอ้
เน้นเจ็ดสองนะคะเน้นเจ็ดสอง
โอ้ นู่นหนูก็ขอบคุณ
เราเขาให้เขียนอีกใบหนึ่ง
โอ้มาเยอะแยะครับ
เอาเดี๋ยวก็ถ่ายเอาก็ได้ไม่เป็นไร
โอ้ ร่างนะครับหนูให้บนไม่เป็น
เอายกให้เขาดูหน่อย
เน้นไปที่ล่าง
เรียยก ยังไงครับ
ยกถืออย่างนี้
จับ
เดี๋ยวหนูเขียนตัวใหญ่ๆให้ก็ได้ครับ
เขาจะได้รู้ ที่นี่ทั้งประเทศแล้วนี่
ล่างเจ็ดสอง
โอ้
กันเก้าสอง
ถ้าถ้าผิดเขาติหนูไหมครับเนี่ยพ่อครับ
ไม่เตะหรอกไม่เตะหรอกไม่เตะหรอก
อืม
อ่าเห็นไหมเนี่ย
เจ็ดสองกันเก้าสอง
ล่าง เจ็ดสอง กันเก้าสอง
กันไม่ต้องเอามันก็ได้
ตัวเดียวเลยเนาะ
ครับ
รอดู เจ็ดสองเน้นๆนะคะ
เน้นไปทางล่างเนาะ
หนูไม่เคยให้บุญ
เด็กเด็กน้อย เด็กน้อยคนนี้ไม่เคยให้บน
อ๋อหนูไม่เคยให้บน
หนูให้พ่อมารวยจน ทั้งเป็นตั้งตั้งร้อยงวดแม่ก็ได้หวยลาวสามตัวสามตัวสามตัวตั้งเดือนกว่า
ล่าง
โอ้
อืมล่าง
สามตัวจะเป็นตัวไหนเนาะสามตัวเนี่ย
สามตัวหนูไม่รู้หนูไม่เคยให้
อ๋อรู้รู้แค่ล่าง
ให้แต่ล่างเดี๋ยวถามปู่ เดี๋ยวหนูจะไปนอนกับปู่ตรงนู้นเดี๋ยวหลวงพ่อเขาใหญ่มาหลวงพ่อตาทิพย์แล้วหลวงพ่อนุจริน
ตัวไม่รู้นะครับผม
นี่หนูมากับไอ้ไข่ไอ้แก้ว หนูชื่อน้อยครับ
อืม
มาโปรดแล้วครับตาครับ ตาครับยายครับบอกสามตัวเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะเอาหูหมูมาเลี้ยงเก้าหัวผลไม้ เก้าอย่างน้ำแดงน้ำเขียวเป็ดไก่เยอะเลยแล้ว แม่บอกไม่หารถ ตูเทเล่นที่บ้านแล้วจะมาเล่นนี่ครับ ตาครับตาให้แม่มาทำไมครับ หวยของตา ถ้าไม่มี หกออกไม่ได้
อืม
สามตัวครับเดี๋ยวตาให้หางเดียวครับ ตาบอกว่าให้เที่ยงคืนอยู่กันได้ไหมครับ
โอ้เที่ยงคืน
ดึกไปไหมครับ
เดี๋ยวเราทำกันสองคนก็ได้นะพ่อเนาะ
อืม
นะ เนี่ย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 
สองเจ็ด
สองหันหลังกลับเลยครับ
เจ็ด
เจ็ดสอง
เจ็ดสองเจ็ดเจ็ดสอง
พ่อซื้อมาเยอะแล้วทีเนี่ยของน้อยเนี่ย
ยังยัง
เดี๋ยวแม่ได้จังเป็นตั้งห้าหกใบแล้วพ่อไม่ทันแม่ดอกครับ นี่พ่อแม่ซื้อไว้ตัวมันเป็นพันๆแล้วสิบสองล่าง แม่ซื้อสองตัวครับซื้อเจ็ดสอง กับเจ็ดแม่ซื้อเจ็ดสองกับเจ็ดเก้าครับ แต่แม่ซื้อเจ็ดสองเยอะเลย ตัวตัวเจ็ดเก้าหมู่แม่ให้มานะครับ แล้วที่แม่ไปเห็นที่เขาใหญ่ด้วยครับ นี่ตาเป็นอะไรเนาะ
ตามเมาแล้วมั้ง
ตาบอกว่าเหนื่อยกันวันนี้มึงมาทำอะไรมืดมืด เดี๋ยวก็จุดจุดกันไปก็ไม่ซื้ออีกจุดนะโอ้เยอะจังเลยพ่อมันเยอะมากมากเลยเนี่ยครับ
ไหน กี่ช่องอ่ะ
โอ้ ตั้งเจ็ดสิบสองช่องนะครับ
เจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสอง
อืมเจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสองช่อง
มันเยอะ น้อยจะหนีไปทางไหนได้ล่ะครับเนี่ย เดี๋ยวสองคนใจไข่มุดลูกเดียวเลย น้อยน้อยจะไปก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้หลวงพ่อเขาใหญ่กับพ่อตาทิพย์แล้วก็หลวงพ่อใหญ่แล้วที่เหลือของตาอีกหางเดียวครับสามตัวครับ ยังไงก็ได้ตัวเดียวกับปู่ที่ลุงที่บ้านเรานะพ่อยังไงก็ได้ตัวเดียวกัน หนูไปก่อนนะครับหนูให้แล้วหนูจะกลับบ้านแล้วหนูจะไปกับ พี่แก้วแล้วก็ไอ้ไข่น้อยจะไปก่อนครับพ่อครับพรุ่งนี้พ่อกับแม่ก็กลับกันเองนะครับ
ครับ
หนูหนูจะขึ้นรถไปไปลงที่ไหนดีวะ ไปลงที่ไหนดีวะ
ขึ้นรถไฟกลับไหม
ลงสีขอ
อืมอืม
แล้ว ไปไม่ถูกหรอก
โอ้ยลุงไม่ถูกหนูกลับไม่ถูกหนูต้อง
นั่น
อืม
ไปพ่อแม่พ่อพ่ออีกแล้ว หนูไปไม่ได้
อืม
โอ้ย
ไม่ให้กลับแล้วอยู่นี่แหละ อยู่กับตา
อยู่นู่นยังตามถูกเลยที่
โอ้ยถ้าไม่ให้หนูกลับเดี๋ยวก็หนูก็ลุงตีนลุงตีนไม่ให้นอนกันนี่
ดึงตีนไม่ให้นอน
คนสวย
จับมานอนด้วยเลย
เออ
คนสวยพ่อ
สวย
ไอ้ที่
อืมเน้นเน้นเจ็ดสอง
ผิดก็ผิดถูกก็ถูกเนาะพ่อเนาะโอ้ ผิดไม่ได้เดี๋ยวพ่อเตะเดี๋ยวหนูอดไก่กินไก่ทุกปีเลย เดี๋ยวอดกินน้ำแดงอดกินนม เอาคนเก่งเลยเนาะพ่อเนาะ
เจ็ดสอง
อือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะไปเรียนให้พ่ออีกเจ็ดงวดแล้วหนูจะไปเรียนครับ
เจ็ดสองเก้าสอง
ไม่ต้องเอาเก้าสองครับ
อืมไม่ต้องเอา
บอกเอาเจ็ดสองเจ็ดสองครับ
เจ็ด
ไม่ต้องเอาตัว
อืม
สอง
กันก็ได้
อืมเอาเจ็ดสองอย่างเดียว
เอาเจ็ดสองอย่างเดียว ตัวกันล่ะทำยังไง
หนูก็ไม่รู้สิครับ
อืม
ไม่กลับใช่ไหม
กลับดีหรือไม่กลับเลย
สองเจ็ด
สองเจ็ด
นะ
เจ็ดสอง
เห็นไหม
เจ็ดสองนะทุกคน
กลับดีหรือไม่กลับเนาะเนี่ย
เจ็ดกลับไหมเอ้า
อืมมองไม่เห็นนะมองไม่เห็น
ไม่ใช่
มองไม่มองไม่เห็นนะ
หนูว่าแถวๆช่วยหนูจะกลับดีหรือไม่กลับดี
อ๋อ สาวสาว
อ๋อ
สาวสาวๆสวย
มา
ครับ
มาบ่อยๆมาที่นี่บ่อย
มาไม่ได้ แม่แม่ขึ้นรถไม่ไหวแล้วแม่ไปลง
เจ็ดสองสอง
แม่เหล็กทับ
ๆอื
แม่ป่วยเรื่อย
ม
เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
เก้าสอง
มาบ่อยๆไม่ได้
ไอ้แก้วกับไอ้ไข่ก็จะมาให้ต่อ ให้วนเวียนอยู่อย่างนี้แหละครับพ่อที่บ้าน พ่อเลี้ยงดีครับไม่มีใครอยากไปไหนแล้ว โอ้ ตาเขาบอกจะพักผ่อนสักหน่อยนึงครับมันเยอะเลยหนูจะทำยังไงพ่อ โอ้ น่ะ ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบ
อืม อืมอืม
สองสองนั่นน่ะโอ้
อืม
เยอะแยะเลยหนึ่งสองสาม โอ้ยหนูจะหนีไปทางไหนดีเนาะเนี่ยครับ หนูบอกแล้วพ่อบอกว่าอย่าให้เยอะๆให้พ่ออันเดียว เดี๋ยวเขาลงหนูเยอะหนูก็ตายอะสิ โอ้ ยมาดูอะไรคะ เห็นมีเสา ไม่เคยเห็นไปบ้านหนูไหมครับ
อืม
ไปไหมครับ
ไปครับ
ถ้าหนูถ้าไปหนูจะให้ ให้ให้ให้เลขล่าง สี่งวดครับไปกินอยู่บ้านแม่ก็ได้ครับ
ได้แล้วเข้าสี่งวดไปอยู่
หวยเราก็ได้ไปตั้งแต่งวดนี้เลยหนูจะเริ่มให้แม่แล้วเพราะหนูจะไปเรียน
อืม
หวยเราแม่ไปขอวันเลขได้สองสองเจ็ดแล้วก็มาห้าหกเก้าแล้วก็มาหกห้าเก้าแล้วก็มาห้าสี่หนึ่งแล้วก็มาสองตัวสองตัว สองตัวปู่นุจรินให้ นี่แม่ถูกสามตัวมาตั้งสี่งวดแล้วบน หวยใหญ่แม่มาพลาดงวดเจ็ดแปด
อืม
งวดงวดที่สี่ที่ห้าแม่พลาดเลย ตาก็บอกให้มาแล้วก็ไม่ให้เลย อืม แม่พ่อครับหนูไม่อิ่มครับ
อืม
น้องไม่
อืม
คุยแล้วหมดแล้ว
ไม่ได้มันหมดแล้วนะ
โอ้พ่อไม่ชื่อมาให้เยอะรู้มาตั้งหลายคนพ่อชื่อมาให้แค่เนี้ย
ไม่รู้เนี่ย
ครับสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บหนูยังไม่กลับนะครับหนูจะไปอยู่นู่นครับ สวัสดีครับ
ไปแล้วกุมารน้อยออกจากร่าง
กุมารไอ้น้อยนะคะไปแล้วนะคะ
แมวแล้ว จ้ะ
น้อยมาเยอะ
ให้เจ็ดสองเน้นๆนะคะ
อืม
มาเปิด
เจ็ด
เปิด
อะไรนะคะ
อะไรนะเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะครับ
กลับ
เจ็ดงวด ยาวเลยไม่ต้องกลับ ไม่ฉัน
อ๋อเจ็ดงวดเจ็ดงวดยาวเลย
งวดไม่ต้องกลับ
จ้ะ
ยาวเลย
อืมไม่ต้อง
ก็ไอ้นี่มัวพวกแฟนนี่มัวห่วงแต่เล่นไฮโลไอ้วัดเป็นเจ้ามือ
อ๋อ จ้ะ
ไอ้วัดนี่
จ้ะจ้ะ
มางวดแรกให้สี่หนึ่ง สี่หนึ่งแล้วก็ห้าเจ็ดแล้วก็สี่เจ็ดห้าหก ห้าหกแล้วก็มา มาสามหนึ่ง
จ้ะ
แล้วก็มาแปดห้า
จ้ะ
งวดสุดท้ายหนึ่งห้า
อ๋อเจ็ดงวดยาวเลย
ไม่ต้องกลับเลย
ไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับอืม
ยาวยืดเลยมาให้หนูถาม
จ้ะ จ้ะ
ฉัน นึกว่าตรงนี้จะรวยกันเขาท้าเลย นี่จะมาให้ใหม่แล้วเจ็ดงวด
จ้ะ อ๋ออันนี้อันนี้คือเริ่มนับหนึ่งใหม่ป่ะจ้ะ
งวดแรก
อ๋ออันนี้งวดแรก
วันแรกแรก
งวดแรกเริ่มนับหนึ่งใหม่
เจ็ดสองจะให้เจ็ดงวด
แล้วหลวงพ่อจะให้สิบงวด
จ้ะ จ้ะอันนี้เจ็ดสองคืองวดแรก
นี่ฉันบนเขาไว้
เจ็ดสอง
เนาะจ้ะ
เจ็ดสองเก้า
เริ่มนับหนึ่งใหม่
งวดแรก
สองกันกันเก้าสอง
เนี่ยลองลองซื้อดูแต่ฉันก็ไม่รู้นะผิดหรือถูกก็ไม่รู้นะเพราะมันจะมาให้แบบเก่า
จ้ะ
วันนั้นเอาซื้อเสื้อผ้าไปให้ไปเลี้ยงกัน
กุมาร
หัวหัวเรานี่สามตัวแน่นอนเลย
จ้ะ
ฉันได้จน ถูกจน เย็นมาน่ะ อาทิตย์มันออกสามเที่ยวใช่ไหมถึงเวลาต้องมาบ้านฉันมาถามกัน
อ่า
ยังมองไม่เห็น
บาง
ยังไม่เห็นสองกันเก้าสองนะจ๊ะ
เจ็ด ไม่เห็นตัวเลข
อ่ะ ดูนะคะ เน้นๆเจ็ดสอง
บาง
แสง
ให้ต่ำลงหน่อยครับโอเค
แสงแสง แสง
สองกันเก้าสอง
เจ็ดสอง
มีกันด้วยนะเก้าสอง
น้องกุมารไอ้น้อยนะคะเจ็ดสอง
แต่เน้นไปที่เจ็ดสอง
เจ็ดสองกันเก้าสอง
กุมารไอ้น้อยให้แล้วนะครับผมเจ็ดสองนะครับ
เน้นๆนะสิบหกกันยา
ลองจะดูที่จะเข้าไหมเจ็ดงวด
ไม่ต้องกันก็ได้นะแต่ว่ากันไว้ก็ดีนะเก้าสอง
เจ็ดสองเก้าสอง
ฉันว่าไม่ต้องกันเนาะ
เคยให้มาแล้วเจ็ดงวดติดนะคะ
อ่าไม่ต้องกัน
แล้วก็จะมาเริ่มให้ใหม่อีกเจ็ดงวดนะคะงวดนี้เป็นงวด
รออีกสักครู่นะครับเดี๋ยว
เจ็ดงวดติดของ
แรก
สาธุสาธุตา
กุมารเนาะ
ค่ะกุมารไอ้น้อย
ยายเอ้ยขอสามมาเด้อขอสา
กุมารไอ้น้อย